สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Today Variety นะครับมาพบกับแอดมินตั้มเช่นเคยวันนี้มีเรื่องชวนคุยนะครับจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับที่ได้คอมเมนต์เข้ามาว่าแอดมินช่วยทำในเรื่องของการที่เขมรนะครับจะขึ้นทะเบียนทางวัฒนธรรมกับยูเนสโก10 เรื่องนะครับแต่ว่าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับประเพณีแต่งงานของทางเขมรช่วยทำมาให้ได้รับชมหน่อยนะครับผมก็เลยอ่ะโอเครับปากไปเพราะว่ามันมีอยู่ประมาณ2คอมเมนต์นะครับผมคิดว่าน่าจะพอหาข้อมูลได้ผมก็เลยรับปากว่าจะทำให้แล้วก็เป็นได้ดั่งใจที่หวังนะครับต่อให้แค่2คอมเมนต์ผมก็ทำจริงๆมาคอมเมนต์เดียวนะครับแล้วก็มาอีกคอมเมนต์หนึ่งทีหลังนะครับแล้วก็วันนี้เราจะเอาเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นทะเบียนพิธีแต่งงานแบบเขมรนะครับซึ่งจะทำการสอดไส้ชุดไทยลงไปในพิธีได้จริงหรือไม่หรือเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาช่วยวิเคราะห์และพูดคุยกันในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับมันจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวนะครับคลิปนี้จะเป็นในเนื้อหาสาระที่ผมหาข้อมูลมาถูกหรือผิดอย่างไรจะไม่การันตีเรื่องข้อมูลนะครับแต่ว่าก็พยายามที่จะหาข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ทุกๆท่านนะครับช่วยกันในการที่จะตัดสินว่าข้อมูลนี้และเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่หรืออย่างไรนะครับช่วยกันคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยอย่างเต็มที่นะครับช่องนี้จะเป็นช่องทางที่ช่วยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งประสบการณ์ทั้งความคิดเห็นคอมเมนต์ต่างๆนะครับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้อย่างเต็มที่เลยเพื่อนๆครับคลิปนี้จะค่อนข้างมีความยาวเพราะฉะนั้นนะครับทุกๆคนร่วมกันฟังไปจนจบนะครับแล้วเราจะได้สรุปกันอย่างรู้เรื่องนะครับผมจะขอเริ่มกับข้อความนี้ครับวันที่1เมษายน2567สำนักข่าวซินหัวนะครับได้รายงานว่ารัฐบาลกัมพูชาวางแผนที่จะยื่นเสนอเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติได้แก่นะครับก็มีสงกรานต์กัมพูชาอันนี้ผมบอกได้เลยนะคำว่าสงกรานต์กัมพูชามีโอกาสที่จะจดแบบนี้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเขาใช้นะครับโจรชนำทเมยเนี่ยมีโอกาสจดได้นะครับแล้วก็กรอมาผ้ากรอมาก็คือผ้าขาวม้าหรือว่าผ้าพันคอที่เขามีแบบดั้งเดิมของเขานะครับแล้วก็ประเพณีการแต่งงานแบบเขมรเดี๋ยวเราจะมาเจาะเรื่องนี้นะครับแล้วก็ สถานที่อีก7สถานที่ผมขอเนี่ยไม่กล่าวถึงก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเราจะมาเจาะจงกันที่ประเพณีการแต่งงานแบบเขมรนะครับทีนี้ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงในส่วนของประเพณีการแต่งงานแบบเขมรเป็นอย่างไรผมว่าทุกคนเคยที่จะเห็นภาพที่ผ่านตามาแล้วนะครับแต่ผมอยากจะกล่าวเป็นไทม์ไลน์นะขออนุญาตกล่าวเป็นไทม์ไลน์ลงมาเพื่อที่จะได้มีความเข้าใจและก็ครบถ้วนของข้อมูลมากยิ่งขึ้นแต่ผมไม่ได้ยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นไปตามนี้นะแต่สิ่งเหล่านี้ผมหามาได้แล้วเอามาเรียบเรียงมาเล่าสู่กันฟังถือว่าเป็นนิทานหนึ่งเรื่องนะครับอยากให้ทุกคนดูแผนที่นี้นะครับแผนที่นี้เนี่ยจะมีในส่วนของที่เป็นสีส้มนะครับกับสีเหลืองจะมีส่วนที่เป็นสีส้มเข้มอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเล็กมากทุกคนจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยบอกคร่าวๆได้ว่าเป็นทางตอนเหนือของอินเดียแล้วแผนที่นี้แสดงถึงอะไรแผนที่นี้แสดงถึงวัฒนธรรมอินเดียนะครับที่แผ่กระจายไปไกลสู่ดินแดนต่างๆในเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็ตามในเอเชียนะครับอินเดียเนี่ยแผ่ในส่วนของวัฒนธรรมไปไกลมากและนะครับมีเส้นทางของการรับวัฒนธรรมไปด้วยนะครับซึ่งเส้นสีดำทุกคนจะเห็นนะครับเส้นสีดำเนี่ยจะเป็นในส่วนของการสอนในโรงเรียนซึ่งเขาจะเขียนว่าเป็นเส้นทางของการสอนในโรงเรียนก็คือ Buddhist School นะครับแล้วก็เส้นสีแดงนะครับจะเป็นส่วนของมหายานหรือมหายานะนะครับเขาเขียนว่ามหายานะเนี่ยน่าจะได้มาจากทางศาสนาพุทธนิกายมหายานนะครับเส้นสีแดงซึ่งแผ่ขยายไปไกลมากแล้วก็กินพื้นที่ในหลายๆประเทศอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเส้นทางหนึ่งก็คือเส้นเทระวดะนะครับเส้นเทระวดะเนี่ยแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นเส้นสีฟ้านะครับจะถูกลากลงมาจากตอนเหนือลงมาที่สุมาตราแล้วก็ไปลงที่อินโดนีเซียเนี่ยจะเป็นในส่วนของวัจรายานะนะครับตันตริกอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแนวไหนแต่ว่าผมเคยเห็นคำนี้ในส่วนของอินโดนีเซียมาพอสมควรนะครับอันนี้ไม่ confirm นะครับทีนี้สำคัญคือเส้นสีเขียวกับเส้นสีแดงครับน่าจะเป็นมหายานกับเถรวาทนะครับ ซึ่งอาศัยศาสนาพุทธนะครับแผ่ขยายลงมาพร้อมกับวัฒนธรรมอินเดีย ทั้งสองอย่างนะครับทั้งสองอย่าง ทีนี้สิ่งที่มาถึงไทยคือเส้นสีเขียวครับเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเส้นสีเขียวเนี่ยมาถึงสยามซึ่งมันจะอยู่ในวงแคบๆมากๆนะครับมาจากอินเดียนะครับเข้าพม่านะครับศรีลังกาแล้วก็เข้าไทยอีกเส้นหนึ่งก็คือจากอินเดียเข้ามาที่อินเดียกลางตามคาบสมุทรอินเดียนะครับลงมาที่เกาะมหากามะนะครับแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทยเลยของสยามไทยนะครับเถรวาทเนี่ยมันก็จะแผ่นะครับขยายเข้าสู่ของกัมพูชานะครับในช่วงศตวรรษที่10นะครับแล้วก็ทางกัมพูชาก็ได้รับอิทธิพลเส้นสีแดงก็คือมหายาน มาอีกทางหนึ่งก็คือทางเกาะสุมาตราแล้วก็เข้าสู่กัมพูชา ปรากฏว่ากัมพูชารับไปทั้งสองวัฒนธรรมนะครับทั้งวัฒนธรรมด้านมหายานและวัฒนธรรมด้านเถรวาทนะครับเอาละทีนี้ให้ดูแค่นี้นะครับถูกผิดขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมอ่านตามแผนที่นะครับและแผนที่นี้เป็นแผนที่แสดงวัฒนธรรมของอินเดียนะครับ อันนี้จะเห็นชัดเจนเห็นไหมฮะไทยนะครับได้รับลงมาเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วก็สีเขียวของไทยที่ตอนอยุธยาคือจริงๆแล้วศาสนาเนี่ยและวัฒนธรรมมันไม่ได้มาแค่ตอนอยุธยานะครับมันมานานมากแล้วตั้งแต่สมัยโบราณอาจจะตั้งแต่สมัยก่อนที่จะเป็นประเทศสยามด้วยซ้ำไปนะครับแต่อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานของคนทำแผนที่สมัยนี้นะครับตั้งแต่ประมาณศตวรรษที่4เป็นต้นมานะครับโดยประมาณนะโดยประมาณจะอยู่แบบนี้ทีนี้ต่อมานะครับสิ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือภาพนี้ทุกคนจะเห็นว่า ภาพนี้คือภาพที่เป็นส่วนหนึ่งของงานแต่งของชาวเขมรที่จัดขึ้นแล้วคุณจะเห็นว่ามีชาวเขมรนะครับที่แต่งตัวแบบนี้นะครับแล้วก็ถือสบายอยู่ข้างหลัง มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาอุปโลกขึ้นมาเร็วๆนี้นะไม่ใช่นะครับแต่มันเป็นสิ่งที่เขาอุปโลกมานานแล้วพอสมควร นะครับ ภาพนี้คือบ่งบอกตำนานเรื่องของพระทองและนางนาคขออนุญาตอ่านนะครับสั้นๆนางนาคนะครับชื่อทาวดีเป็นลูกของนาคราชอาศัยอยู่ใต้บาดาลและพระทองก็คือฝ่ายชายที่มีชฎาเนี่ยเป็นเจ้าชายจากแดนไกลไม่ระบุด้วยนะว่าจากที่ไหนอันเนี้ยไม่ชัดเจนแล้วนะครับวันหนึ่งนางนาคแปลงกายเป็นมนุษย์ขึ้นมาเล่นน้ำนะครับเป็นจังหวะที่พระทองเดินทางผ่านมาจึงเกิด หลงรักเป็นรักแรกพบของกับนางนาคแล้วก็แต่งงานกันซึ่งคบกันนานแค่ไหนไม่รู้กูแต่งแล้วนะครับประมาณนั้น บิดาของนางนาคจึงเนรมิตเมืองขึ้นชื่อว่าเมืองกัมพูชาให้แก่พระทองและลูกสาวของตนพระทองจึงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกัมพูชาต่อมาพระทองต้องการลงไปในเมืองบาดาลแต่มนุษย์ไม่สามารถเดินทางไปได้นางนาคจึงให้พระทองจับสบายของนางเพื่อที่จะสามารถตามลงไปในถ้ำใต้บาดาลได้อันนี้คือเรื่องราวโดยย่อนะครับให้เราจำไว้นะแบบนี้ ทีนี้ภาพนี้เนี่ย มันเหมือนอะไรถ้าเราเอาวัฒนธรรมอินเดียมาจับนะครับ วัฒนธรรมอินเดียมันมีถูกแกะสลักไว้ที่ปราสาทหินหลายแห่งของฮินดู แม้กระทั่งประเทศไทยก็มีนะครับปรากฏว่าก็ไปเจอภาพนี้เป็นภาพหนุ่มสาวชาวฮินดูนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวัฒนธรรมอินเดียเนี่ยมันแผ่ลงมาที่เอเชียใต้แล้วหลายๆประเทศมีวัดทางฮินดูเยอะแยะมากมายมีวัดทางฮินดูไม่ว่าจะเป็นวัดหรือปราสาทมีเยอะมากนะครับทุกภูมิภาคในบริเวณนี้โดยเฉพาะสุวรรณภูมิได้รับอิทธิพลไปจากอินเดียเต็มๆอย่างน้อยมี 80% แน่ๆและแต่ละประเทศก็ได้รับวัฒนธรรมจากประเทศนั้นประเทศนี้อย่างละนิดอย่างละหน่อยเข้ามาผสมผสานจนกระทั่งก่อร่างสร้างตัวกลายเป็นวัฒนธรรมของตัวเองพี่คนนี้นะครับพี่ธนงได้โพสต์เอาไว้เมื่อวันที่10พฤศจิกายน2023นะครับเป็นรูปเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับเป็นรูปนี้แต่บังเอิญว่า รูปนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันเป็นวัฒนธรรมอินเดียซึ่งอินเดียเขามีการแต่งงานแล้วมีการใช้ผ้าจูงไม่ใช่อะไรหรอกก็คืออาจจะจูงเข้าหอเข้าพิธีอะไรก็แล้วแต่เป็นกุศโลบายของทางอินเดียซึ่งมีการจูงผ้าไม่ว่าเจ้าสาวจะจูงจะเป็นผู้จับจูงหรือเจ้าบ่าวเป็นผู้จับจูงก็ตามแล้วแต่ว่าพื้นที่ไหนจะใช้ประเพณีนี้อย่างไร เพราะฉะนั้นอิทธิพลอินเดียคือตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ มีการเดินตามกัน อาจจะบ่งบอกว่าใครเป็นช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลังก็เป็นไปได้แล้วแต่ขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละพื้นที่ต่อมาภาพนี้นะครับมันก็เลยทำให้กัมพูชานะครับมาสร้างเรื่องของตัวเองเพราะว่าภาพนี้มันปรากฏอยู่บนกำแพงปราสาทก็คือกลายเป็นนางนาคกับพระทองนะครับแล้วต่อมาการแต่งกายแบบนี้ก็ด้วยความที่เขารับวัฒนธรรมอินเดียแล้วเขาก็รับเอาวัฒนธรรมไทยเข้าไปก่อนที่ประเทศกัมพูชาจะเป็นประเทศ นะครับ เขาก็ได้รับวัฒนธรรมไทยโดยการได้ชุดไทยนะครับได้ชุดไทยเพราะอันนี้เราทุกคนยืนยันว่าเป็นชุดไทยแน่ๆนะครับแต่ชุดนี้จะแต่งเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับชุดนี้ไม่ได้แต่งแบบนี้ทุกชนชั้นนะเปล่าใครมีตังเท่านั้นถึงจะได้แต่งแบบนี้เพราะว่าเป็นพวกที่มีตังเศรษฐีสังคมชั้นสูงของกัมพูชาที่เขาจะได้แต่งแบบนี้นะครับภาพต่อไปนะครับนี่เห็นไหมฮะทีนี้ผมจะมากล่าวถึงตรงที่ใส่หัวของผู้ชายจะเป็นเหมือนชฎาในภาพนั้น นี่เห็นไหมฮะเขาจะมีการผูกผ้าบางทีเขาไม่ได้ใช้แบบวิธีการจับผ้าหรืออะไรนะครับแล้วผ้ามันก็ไม่ใช่สบายหรืออะไรในสมัยก่อนนะครับมันก็คือการจับผ้าโพกหัวโพกหน้านะครับของสาหลีของทางเจ้าสาวนั่นเองนะครับหรือบางครั้งมีการผูกตรงปลายผ้าของทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วย นะครับแบบนี้ เห็นไหมฮะ เนี่ยมีการผูกผ้านะครับดูตามเมาส์นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนี้ผมจะมาขอกล่าวถึงสิ่งที่ใส่บนหัวที่เป็นเหมือนชฎาจริงๆแล้วมันก็เป็นหมวกของเจ้าบ่าวนะครับหมวกที่ทำจากอะไรบางอย่างอาจจะทำจากแป้งจากกระดาษจากสิ่งประดิษฐ์บางอย่างนะครับซึ่งเอามาใส่เหมือนพูดง่ายๆคล้ายๆเป็น prop นะครับเหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายอะไรประมาณนี้ใส่ไปทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายเนี่ยวัฒนธรรมอินเดียซึ่งเราก็ได้รับวัฒนธรรมนี้มาเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้รับมานะครับ แบบนี้ชัดเจนไหมฮะ ชัดเจนแต่เราเนี่ยมีการดัดแปลงมาเป็นชฎาไงนะครับ นี่ชัดเจนมากนะครับคือผมไม่ได้มีตัวบ่งบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันมีความหมายอย่างไรนะครับแล้วก็เป็นวัสดุอะไรอันเนี้ยไม่มีบ่งบอกเพราะว่าผมหาไม่เจอทีนี้นะครับภาพต่อจากนี้ไปนะครับ เป็นภาพที่เก่าสุดที่ผมพอจะหาได้นะครับจากบนอินเทอร์เน็ตก็คือภาพแรกสุดของประเพณีการถือสบายของเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือพระทองนางนาคนี่เองผมได้มาจากเว็บไซต์ระวีสิโสวัต .wordpress.com นะครับซึ่งเขาได้โพสต์ภาพนี้เอาไว้ใน เว็บไซต์ของตัวเองนะครับแล้วก็กล่าวว่าเขาบอกว่านี่คือภาพในช่วงเวลานั้นคือในช่วงเวลา ที่แต่งงานครั้งแรกนะครับของหนุ่มสาวคู่นี้นะครับนั่นก็คือภาพถ่ายของงานแต่งบิดามารดากรมพระศรีสุวัฒน์ธิสมินีพงศ์และพระองค์นโรดมดาราวดีนะครับบนถนนเส้นหนึ่งในกรุงพนมเปญเมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2510 พระองค์คือเจ้าหญิงนโรดมรักวิลาป้าของพระองค์ผู้เป็นผู้จับมือของ พระองค์ในการจูงมือไปนะครับอันนี้คือภาพแรกสุดนะอันนี้คือภาพแรกสุดที่ปรากฏว่ามีการถือสบายเพราะฉะนั้นในส่วนของตำนานนะครับตำนานพระทองกับนางนาคเนี่ยคุณแยกไว้ต่างหากเลยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้มีการบัญญัติตำนานนี้เมื่อไหร่ไม่รู้ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ามีการกำหนด กฎเกณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับ พระทองกับนางนาค นะครับไม่ได้แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นตำนานที่มันเกิดขึ้นเร็วๆนี้แหละมันไม่นานหรอกแล้วทีนี้งานแต่งงานชุดนี้นะครับถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2510 คือจากนู่นจนถึงนี่มันเป็นระยะเพียงแค่ 57 ปีเองทุกคนซึ่งมันไม่นานเขาบอกว่าภาพนี้เป็นภาพแรกด้วยนะแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับชุดนี้ไม่ใช่ชุดที่ชาวบ้านเขาใส่ทั่วไปครับชาวบ้านที่ใส่ชุดแต่งงานทั่วๆไป จะไม่ได้ใส่แบบนี้ เราจะเห็นว่ามันมีการใส่ชุดซัมปอตนะครับหรือว่าเป็นชุดสูทหรือชุดอะไรก็แล้วแต่นั่นคือที่เขาพอหาได้ใส่ได้เพราะว่าชุดพระทองกับชุดนางนาคเนี่ยมีราคาแพง นะครับแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนคือเขานิยมใส่กันแค่เฉพาะระดับสูงหรือผู้มีเงินเท่านั้นเองนะครับต่อไปผมได้ข้อมูลนี้มาจากศิลปะวัฒนธรรมนะครับก็คือศิลปะ mac.com นะครับซึ่งเขาจะกล่าวถึงพิธีงานแต่งงานของชาวกัมพูชาความสัมพันธ์กับตำนานเขมรโบราณก็คือพระทองกับนางนาคมีความสัมพันธ์อย่างไรผู้เรียบเรียงนะครับคือปฐมพงศ์สุขเล็กนะครับขอบคุณข้อมูลจากท่านด้วยเมื่อ 18 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาก็คือเมื่อประมาณปีที่แล้วนี่เองนะครับเขาบอกว่าในสมัยก่อนกัมพูชาจะใช้เวลาในการจัดการแต่งงานจัดงานแต่งงานหรือจัดการแต่งงานทั้งหมด 7 วันแต่ปัจจุบันนิยมใช้เวลาประมาณ 2-3 วันแล้วแต่สะดวกหรือว่าแล้วแต่ค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ฐานะทางสังคมของแต่ละครอบครัวนั้นๆหรือพื้นที่นั้นๆคุณ ฟังผมนะ ทุกคนฟังผมให้ดีนะครับ ตรงนี้ ตรงข้อความนี้ที่เป็นกรอบสีแดงเนี่ย สมัยก่อนกัมพูชาใช้เวลาการจัดพิธีงานแต่งงาน7วัน แต่ปัจจุบันเหลือ2หรือ3คุณจำตรงนี้ไว้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้ขออนุญาตนะครับนอกเรื่องนิดนึงผมยังไม่รู้ความหมายของการถือดาบดาบมันคืออะไรผมยังไม่รู้เลยคือทุกสิ่งที่เขาถือมันควรมีความหมายอ่ะแต่เราไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไรทีนี้ผมก็เลยเข้าไปอ่านที่ wedding list นะครับซึ่งมี คำอธิบายการแต่งงานของทางประเทศอินเดียโดยรวมนะของทางประเทศอินเดียโดยรวมซึ่งผมค่อยๆอ่านไปนะครับแล้วเจอคำคำนี้เขาบอกว่าพิธีแต่งงานของอินเดียจัดกันยาวนาน7 ถึง 14 วันดูตรงกรอบสีแดงครับผมได้ขยายมาให้แล้วเรียบร้อยสรุปคือ2วันแต่ถือว่าน้อยมากอันนี้คือเขาเล่าประสบการณ์เขานะครับ คือ2วันณปัจจุบันเนี่ยถือว่าน้อยมาก ปกติงานแต่งงานของอินเดียเขาจะจัดประมาณ 5-8 วันเลยเขาจะแบ่งกันเลยว่าวันนี้เขาจะจัดปาร์ตี้ทางฝ่ายหญิงฝ่ายชายทางฝ่ายผู้ใหญ่หรือเด็กหรืออะไรซึ่งแต่ละฝ่ายห้ามเข้าไปก้าวก่ายซึ่งกันและกันเพราะว่าสาวอินเดียแต่งงานไปแล้วต้องไปอยู่บ้านของฝ่ายชายจะมาหาพ่อแม่แบบนี้ไม่ได้ง่ายๆเสมอไป นี่คือถ้อยคำที่เขาระบุไว้ชัดเจน ข้อมูลผมหมดแล้วนะทีนี้ทั้งหมดทั้งมวล จะต้องมาเป็นวิจารณญาณของแต่ละบุคคลแล้วนะครับว่าท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรผมมองอันนี้ส่วนตัวผมมองนะทุกคนสามารถมองไปอีกมุมนึงไปอีกด้านนึงได้นะครับแต่เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างที่บอกก็คือสรุปว่าเขานะครับกัมพูชาเนี่ยได้รับวัฒนธรรมของอินเดียมา2ด้านทั้งมหายานและเถรวาทเข้ามาแล้วแต่ก็ไม่ใช่อินเดียแบบแท้ 1,000,000% เพราะถ้าอินเดียแท้ 1,000,000% ก็คือเขาจะต้องได้รับจากอินเดียโดยตรงแต่เขาผ่านสยาม แล้วก็ผ่านแถวสุมาตราก็คือแถวอินโดนีเซีย มาด้วยแต่กว่าจะมาถึงเขาก็มาเจออินโดนีเซียมาเลเซียบ้างสิงคโปร์บ้างอะไรอย่างนี้นะครับแต่สมัยนู้นประเทศเขาอาจจะยังไม่มีเกิดก็ได้นะครับซึ่งพอเขาได้รับมา2ด้านมันก็เลยถูกผสานกันนะครับถูกผสานกันด้วยชุดจากไทยและวัฒนธรรมจากอินเดีย ก็คือพิธีแต่งงานเห็นไหมฮะ ผมไม่รู้ว่ามันชัดเจนแค่ไหนว่ากัมพูชาจะขึ้นพิธีงานแต่งงานโบราณแบบกัมพูชานี้ นะครับ โดยที่มีการสอดแทรกชุดไทยถ้าโดยส่วนตัวผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้จริงที่เขาพยายามอยากได้ชุดไทยอย่างน้อยอยู่ในพิธีแต่งงานเพราะเขากลัวว่า ถ้าเมื่อไหร่ประเทศไทยถูกประกาศอย่างชัดเจนว่าชุดไทยนั้นได้รับขึ้นทะเบียนแล้วปุ๊บเขาจะไม่สามารถใส่ได้คือจริงๆแล้วความคิดนี้ผิดเพราะคุณกัมพูชาทุกคนถ้าคุณชอบคุณยังใส่ได้แต่เพียงแค่ว่าคุณไม่สามารถอ้างว่าเป็นของคุณได้ก็เพียงเท่านั้น ทั่วโลกนี้ทุกคนใส่ชุดของแต่ละประเทศได้คุณมีวัฒนธรรมของแต่ละประเทศได้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่แปลกผิดแต่เพียงแค่ว่าคุณจะยอมรับมันไม่ได้เสียเท่านั้นเองอันนี้เป็นความคิดเห็นของผมคนเดียวและส่วนตัวนะครับส่วนเพื่อนๆนะครับหลังจากที่ได้รับข้อมูลไปทั้งหมดแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นของท่านนำความรู้และประสบการณ์ของท่านมาถ่ายทอดลงในช่องคอมเมนต์ของทางวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปเรื่องอะไรสามารถบอกกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ